สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่งาน HomePro Expo ค่ะ จัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ไปจนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สิบ วันเต็มๆเลยค่ะ ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ และตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่บูธของวาตาชิเหมือนเดิม ซึ่งที่บูธนะคะก็สามารถค่ะมาได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษร้อนแรงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะนะคะโปรโมชั่นราคาหลักร้อยมามอบให้กับคุณลูกค้าที่เป็นครอบครัวเดียวกันกับวาตาชิเช่นเคยนะคะ และถ้าวันนี้นะคะคุณมาถึงที่งาน HomePro Expo แล้ว สามารถมาเจอกับบูธของวาตาชิค่ะ ที่เสา อี สี่สิบหก ฮ สิบสอง ได้เลยนะคะ ตลอด สิบ วันนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นร้อนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด ครบเซ็ตรวมการติดตั้งราคาลดจากเกือบ สองหมื่น เหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมากนะคะ เป็นราคารวมการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการรับประกันให้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือส่วนลดปังๆไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นค่ะ กับสินค้าราคานาทีทอง กล้อง Wi-Fi Camera ราคาเริ่มต้นนาทีทอง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และกล้องติดรถยนต์ ให้คุณดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง กับโปรโมชั่นนาทีทอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ รีบมานะคะ ก่อนจะพลาดกับสินค้าราคานาทีทอง กับโปรโมชั่นดีๆที่บูธของวาตาชิค่ะ